งานวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ ศูนย์หมู่บ้านบางหยี หมู่ที่ สี่ ตำบลบางน้ำจืด อำเภอหลังสวน เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายสุพลจุลใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร พร้อมด้วย นายภาสกรชาญกสิกร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายอำนาจเกตากุล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเขตหลังสวน รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำจืด ร่วมกันถวายเครื่องราชสักการะ ผ่านพุ่ม จุดเทียนชัยถวายพระพร โดยประธานได้เปิดกรวยดอกไม้ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชา เพลงสรรเสริญพระบารมี โดยมีประสบนิกรทุกหมู่เหล่าในเขตตำบลบางน้ำจืด ได้ร่วมลงนามถวายพระพรอีกด้วย จากนั้นประธานได้ร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพร กล่าวคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สำหรับการจัดงานพิธีในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดงาน หนึ่งแสน บาท